สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกทุกฐานเด้อยินดีตอนหับเข้าสู่ซองสาวลาวซาแนวน้องพี่น้องเมเนซาเ่งกับยูไฮยูนาคือเก่าพี่น้องเขากับซิมาแกงน้องใหม่กินตอนเถียงกับซาวกุ้งน้องพี่น้องเขาไปหาเมื่อเ้านี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็ได้ข้างหมอกขึ้นแล้วน้องพี่น้องตอนนี้เขากลัมากินกันเลยน้องพี่น้องพ่อถวยมาทางนี้เบ้านบ่มีพักเมี่ยงเนาะ มาเด้อมาเด้อแกเป็นไงยามเถียนงน,น้องมีแต่น้องมาไหลได้เหนื่อยแล้วจะจาตายมันไหลปนะแซ่บมเาเลยแซบเลยบ่มีผักเมี่ยงมาเด้อพี่น้องผักแหวนกันบ่มีเหรน้่าตัวไปแล้าคือจะไหลงัวในจุดนี้พิรถแซ่บ กดเมนลบิ้ยลมเอามากินลึกว่าแบบมนนนีแสบมาแล้วหับเินี่นอองกินก็ไปอยากอกล้องน้ำมูก อปาตอนพี่น้องน้อยนึ่งอ่ะลองเพลงอย่างนั้นไหมนะไม่สิละย่าเลสีอะไรกินกันเอง เวลาทีบข่อยกับแซวเข่งถ่ากินแกงน่าไม่เนาะต้มน่าไม่ไว้ข่อยกับแซวเข่เขงไปหาเห็ดเพาะได้ซองสวยพี่น้ <c oughs> องกระไรกินข่าวแล้วทชให้เบิง้งได้ผูเลยสวยพี่น้องเห็ดเพาะล้หลายยูหัว ม mm ่อ hmm. ย okay. well right? okay. mm ่แ hmm. ต uh ่ฝายครูถจะเป็นคูเป็นครูอยู่แล้วเอางูจับแข้งำไมเนี่ยเป็นยัง แค่บบบเ,เพาะข,ขึ้นให้กินชีวสรอย่างเปนแน้อเอร์าอาหารลักเอออาหารลักคือน้ำม่กับมะหง่ ต้ตรงผาพี่นอกนี่ัน่แงะใช่ไหมนี่บงิืเดแก่ี่เกินอะไรจังบา่ใส่หมกผิดรอนั้ะ จะ,จะขายห้ามงเลยเ้อ๋อเออว่าแะไรกเขาแชทถามมันได้เลยไหมบอก์บรเวณบอกม่ได้กว่ากูบอให,ห้สี่หนกับสี่เก้าั้งมองอะไรตอนบ่ายสองท,นทนันยันเลยทันอยู่เลยองสีมง

น็่ปลาข้าวทุมคนพันมันยังคููสิมายืมรถหรอะยืมรถจากแต่ว่าจริง่จะแท้ารถอีรถกันไดใช่อกไปมายืมแล้วก็เราซื้อเล็กนาอย่างถูกเราบอกก็เปื่อทะเบียนรถเลยาซื้อี่บอกล้ผก็หันน่ Hãy <laughs> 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 <Okay>. subscribe <laughs> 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 มีแนวแกนมีปิงปลาเด้เนาะสองมันปิงปลาป่าปาขสรุปแล้วมุกเป็นิวปิงปลาป่ามันเป็นปอบขอแบบมันมันแล้ว เป็นบะหีบมี่ผัดุูนเนะาะน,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 นี่มาเป็นขา้าวนิดมาเป็นยิ้งมันเลิกก็หนังกัแล้วก็เพล็กจีก <c oughs> ันแหละไ้ทุกท่าท่าโอมา มันจะเอาขุ่นัก้าคอเจ้าขอนะหัวอ,อ้ยแล้วแขงหมกกิน,นอกอพี่น้องเจ้าปุ่งไปแล้วพี่น,นออ้องอื่นนะจำแล้วกินด้วย แทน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 ถ้ามแทนแทนแ่ก๋วยไปหากับชาวเค็งกินนี่พี่น้องเห็ดพออ๋อว่ายลายอันนี้จะเป็นถั่ยของชาวกุ้งอันนี้เป็นถั่ยของชาวเค็งพี่น้องมาแลงกินแกงเห็ดเพะพี่น้องท่านเบื่อกันมีแล้วเป็นเบื่อต่าต้องเทปก่น Ir, ir. มาหาไปมาเด้อมาเด้อก uh ินแกงหรือไม่จ๊ะกินปลาตอนมาเต้นไหมกินปลาตอนมาเด้อ บอกว่าได้เจ้าไปหอดีกว่าแป้งเอามืออะว่ากะโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮากะกินข้าวเป็นทีพ่อเนาะกะสำหรับคลิปนี้สาวเค่งกะสิขอจบคลิปไว้เพียงสำนีเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากซ่องสาวลาสแนล้อพี่น้องสบายดี